เมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมา ได้มีการจัดงานนิทรรศการแสดงผลงานจุลนิพนธ์ของนักศึกษาชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยศิลปากร คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สาขานิเทศศาสตร์ เอกวิทยุและโทรทัศน์ ที่ห้างสยามดิสคัฟเวอรี่ โดยมีชื่องานว่า สุดขอบอวอร์ด 2015 ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน สีสันของงานในปีนี้ คือการมอบรางวัลจุลนิพนธ์ยอดเยี่ยมแห่งปี เรามาฟังบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับที่มา และวัตถุประสงค์ของงานสุดขอบอวอร์ด 2015 จากผู้จัดงานกันค่ะ
จริงวัตถุประสงค์ของงานมันคืองานแสดงจุลนิพนธ์แต่แบบว่าทุกปีอะมันคือมันแค่แสดงเพื่อเห็นศักยภาพของเด็กนักศึกษาแต่ปีนี้คือเราอยากให้มันเพิ่มเติมคือมันอยากให้เห็นถึงคุณค่าของงานอะไรเงี้ยเราจึงเลยแบบมีรางวัลเพื่อให้แบบเป็นตัวการันตีว่าคนคนนั้นมีคุณค่าจริง ๆ แล้วมันเราอยากจะแจกทั้งหมดทั้งรุ่นแต่มันก็เป็นไปไม่ได้เนาะก็เลยแบบคิดเป็นรางวัลขึ้นมาดีกว่า
โดยผู้มอบรางวัลจุลนิพนธ์ยอดเยี่ยมแห่งปีในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยชาญถาวรเวช อธิการบดีมหาวิทยาลัยศิลปากร โดยเรามาฟังความรู้สึกของผู้ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้กันค่ะ
คือการที่เราได้เรียนรู้กับการใช้ชีวิต แล้วก็ได้ประสบการณ์จากการทำงาน แล้วก็ได้เห็นมิตรภาพต่างๆ ของการที่เรามีกับเพื่อนอะคือนั่นอะคือที่สุดของพี่แล้วพี่ก็รู้สึกว่า มีอาจารย์คนหนึ่งอะบอกพี่บอกว่า อุ้มเกรดเอมันไม่ใช่สิ่งสำคัญนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดอะคือมิตรภาพกับเพื่อน ระหว่างที่เราทำงานนี่แหละเพราะว่ามันจะคงอยู่กับเราตลอด
ที่สุดของงานนะครับพี่ว่ามันคือประสบการณ์ครับ คืองานเนี้มันทำให้เราได้เรียนรู้ประสบการณ์หลาย ๆ อย่าง การทำงานกับคนอื่น การทำงานจริง แล้วก็การได้รู้ว่าตัวเองชอบอะไร
นอกจากรางวัลจุลนิพนธ์ยอดเยี่ยมแห่งปีแล้ว ยังมีรางวัลขบขันแห่งปี ซึ่งเป็นรางวัลที่แปลกไม่ซ้ำใคร สามารถสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้คนในงานได้เป็นอย่างมาก เราไปชมภาพบรรยากาศการมอบรางวัล และความรู้สึกของผู้ที่ได้รับรางวัลนี้กันค่ะ
คืองานของเจโอ๊ตหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่ามันเป็นงานที่แบบมันเล่นยากอ่ะเพราะมันเป็นแบบบทคุณแม่อะซึ่งเราแบบยังไม่เคยเป็นแม่คนเนี้ยมันต้องเล่นให้ดราม่าเล่นให้เข้าใจบทที่โอ๊ตเขียนด้วยซึ่งซับซ้อนมาก
ก็ น่าจะของกิน ถ้าเรื่องกินนี่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเท่าไหร่แต่ว่า ถ้ารวมทั้งหมดมันก็ประมาณ50,000
จากการที่มีประสบการณ์ออกกองก็คือพาเพื่อนไปแพร่แล้วเพื่อนไปแล้วรถวอล์กคว่ำค่ะ ไม่เป็นไรมาก เย็บแผลไปเข็มหนึ่งเข่ากระแทกเสื้อวอร์มค่ะรองเท้าหายหัวกระแทกข้อศอกเพื่อนไม่มากไม่มาก
และนี่คืองานสุดขอบอวอร์ด 2015 สำหรับปีหน้า งานสุดขอบจะออกมาในรูปแบบไหนต้องคอยติดตามกันต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ